อ๋อนี่ หลวงพี่นุยวัดเกตการามเชียงใหม่
ถวายปัจจัยเป็นส่วนมาก
ใบใหญ่ๆนะคะ
ครับ อืมไม่ อ๋อ
สำหรับญาติโยม ที่จะร่วมทำบุญนะ ต้นมาป่าเอา เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ใครจะทำบุญเอามาใส่ขันที่นี่ด้วยนะครับเราทุกที่ ความรอความใจของเราประกาศ เมื่อค่ำเมื่อเจ้าเป็นสวดมนต์ในที่หมุนลงมาเป็นนะถึงว่า คุณเขาว่า ย้ายลูกย้ายนามนะย้ายหน้าพระพุทธรูปด้วยนะ พอแล้วต่อ ญาติโยม
เดือนก็ไม่มี ปี มาด้วยกันฝรั่งก็ยังไม่เห็นไหม ว่ายกมือไหว้พระเห็นไหม
อาจจะมีของที่ได้รับของมา เดี๋ยว
วัดป่าหนองหล่มอยู่บนเกาะแม่ไม้นะ เวียง เวียงล่มนะครับเวียงโยนกนคร อืม
ถ้ากำลังเดินไปพูดมาเห็นสักครึ่งชั่วโมงนะ จ้าหน่อย
เฮ้ยงู
ถ้าเอวจริงๆมันไปเอวกับดิปุ้น
ตาล
อันนี้ตำนานวัดพญาเยียนยักษ์ที่เปิดกินกันนะ และที่เหลือมันจะนี่คือเกาะแม่ไม้หรือเกาะเดียวที่ท่านล่มหมดเลย ตามตำนานนะ เนี่ยเมืองยังมุ่นนครเก่าไปดูเลยไปดูเลย เดี๋ยวดูกัน
อุ้ย
เขาแจกกันมา
จริงเหรอ
อืม
เขากล้ากินได้ไงอะ
ตำนานเวียงหนองล่ม ก็ ชำแหละแล้วก็แบ่งแบ่งกินกันทั้งเมืองเลย เหลือที่ไม่กินคือแม่ไม้ที่ ที่อยู่บริเวณเนี้ย บ้านอยู่บริเวณนี้
เกาะแม่ไม้เหรอ
เออก็ก็พอพอคนในเมืองกินหมดก็แผ่นดินก็ถล่มคือน้ำแผ่นดินถล่มก็เหลือแต่แผ่นดินตรงนี้ก็กลายเป็นเกาะ
ทำไมเกาะแม่ไม้ใหญ่จังบ้านบริเวณบ้านแม่ไม้ทำไมใหญ่จัง
อืมแต่แต่แต่ถ้ารวมบริเวณทั้งเมืองเนี่ย ตรงนี้เล็กนิดเดียว
จริงเหรอ
ที่น้ำท่วมเนี่ยเต็มไปหมดเลย เป็นทะเลสาบเป็นทะเลสาบนะเนี่ย อืม
ทะเลสาบเค็มไหม น้ำจืด
ทะเลสาบทะเลสาบน้ำจืด
ทำไมเรียกทะเลสาบด้วย
เมื่อก่อนเป็นเมืองเก่าไงแล้วมัน มีกองผ้าป่า ข้างล่างนู่นลุง
สวนสัตว์
เดี๋ยวไปเที่ยว
เนี่ย
นู่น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 
เออเนี่ย ตอนที่เรามาเรามาทางไหนไม่ใช่มาทางนี้
โอ้โหจำไม่ได้แล้ว
น้องเคยมาเหรอที่เนี่ย ไม่ไม่เคยอ่ะ
อืมเราเคยมาครั้งนึงมากินข้าวด้วย
หรอแล้ว
อืม
เราเหมือนไม่คุ้นเลยอะพ่อ
เออ
เราไปทางเชียงแสนนี่น่ะ
ใช่
เออนี่ก็เลี้ยวแยกเชียงแสนนี่หว่า
อืม เคยมานั่งกินข้าวที่นี่ครั้งนึง
หรอ
อืม
แต่ตอนนั้นน้ำเยอะมากๆอ่ะ
นู่นก็เป็นบริเวณ เวียงเก่านะครับที่ล่มไปนะครับ ถล่มเวียงถล่ม เพราะว่าชาวเมือง ไปกินปลาไหลปลาไหลเผือกจับปลาไหลเผือกได้ ที่แม่น้ำกกนะครับ ตามตำนาน อ่าครับก็ก็ ตำนานเวียงหนองล่มนะครับ หรือเมืองโยนกนครสมัยโบราณนะครับ ก็ถล่มนะครับ ก็เนี่ย เตียนทุกวันนี้ก็เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำ ซึ่ง ก็กินอาณาบริเวณกว้างใหญ่มาก อันนี้ที่เห็นนี่ก็แค่ ส่วนเดียวนะครับนิดเดียวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเพื่อนไป เมืองโยนกนครนี่เป็นเมืองเป็นอาณาจักรโบราณนะครับ ก่อนก่อนเชียงแสนนะครับ ก่อนเชียงแสน ก็ โน่นครับ ตอนนี้เขาก็พัฒนาเป็น แหล่งท่องเที่ยวเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว เมื่อก่อนเคยมาครั้งนึง มานั่งกินข้าวบนเกาะแต่จำไม่ได้ว่าตรงไหน นี่ก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวคงเยอะแหละ อืม โอ้ อืม ถ้าดูแผนที่บน Google นะครับก็จะ มีอยู่ สองผืนนะครับก็ติดกันนะครับผืนใหญ่มากนะ เนี่ย
เขากำลัง
อ๋อ
อันชลประทานนั่นกำลังแฝงปืนกำกั้นน้ำไว้
อ๋อ
เหมือนเขาก็ลอกออกเหมือนมันก็
สองหมื่นสองหมื่นกว่าไร่
กว้างกว้านพะเยาก็นะ
มี มีไปถึงปุ่นแล้วครับเนาะ
ครับเอาเอาดอยว่านะครับ
โด
ตีนดอยนะว่าอะไรครับครับ
ดอย
ดอยว่าครับ
อ๋ออ้อมไปปุ่นแล้วครับอ้อม
ครับ
เวียงหนองล่มเนี่ยนะ แต่ก็เป็นเมืองเก่าเนาะที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับครับ
เป็นเมืองเก่าแล้วก็
เกาะนี่เกาะแม่ไม้
อ๋อ คนคนในเมืองมา
มันได้
มากิน
ได้ป่า เย็นเพิก
ได้ไปเยียน
ครับ
ไปเยียนเผือกเนาะ
อ่าแล้วเอามาแหม
ปลาไหลเผือกอืมแล้วก็มากินกันทั้งเมืองเหลือแต่
อืม
แม่ไม้
ไม่ไหม้ได้กิน
แม่ไม้คนเดียวที่อาศัยบริเวณนี้ <laughs> ครับอาศัยบริเวณนี้
ครับ เอา
ก็เหลือแม่ไม้อยู่คนเดียวที่ไม่ได้กินก็นอกนั้นก็แผ่นดินก็ถล่มหมดเลยทั้งเมืองราบ ก็เหลือแต่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเขาเรียกเกาะแม่ไม้
ครับ
อ๋อ ลุง
มี
อืม
เด็กน้อยมาเข้าความฝันแม่ไม้
ครับ
ว่าถ้าเกิดอย่างขึ้นจะเป็นลูกไฟ
อ๋อ
เลย คืนมาก็ เกิด หนองนี้ บ้านเมืองนี่ล่ม
ลมหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม
เหลือเกาะแม่ไม้เนี่ย
เหลือแต่เกาะ ที่นี่ทีเดียว
ร้อยแปดไร่
อ๋อ บริเวณอ๋อบริเวณบริเวณเกาะนี่ร้อยแปดไร่
ครับ
อ๋อแต่ทั้งหมดนี่สองหมื่นกว่าไร่
ครับ
ทั้งเมืองอะเนาะสมัยก่อนอะ
ครับครับ
อืม ผมเคยเข้ามาเป็น เกือบสามปีแล้วก็ เกือบสามปีแล้ว
ก่อนนั้นใจปิงอีเนาะ
แต่ก่อนน้ำใสนะน้ำใสใส
ครับครับน้ำใส
โอ้มีเดี๋ยวนี้ลึกกว่าที่ส่วนลึก
ลึกลึก
ส่วนลึกก็ลึกเนาะ
ลึกครับลึกก็ลึกตื้นก็ตื้น
เออ ผมว่าลึกนะ
สังตีก็เป็นสองเมตรสองเมตรปลายสังตีก็
อ่า
เมตร เมตรเมตรปลาย
อ๋อ ครับครับ <laughs> นี่ลุงนี่เกิด อยู่นี่เนาะ
เกิดที่นี่ครับ
อ๋อ ลุงเป็นคนที่นี่ <laughs> เวียงหนองล่มไอ้ชื่อชื่อแต่แต่คนแถวนี้เป็นห้องว่าชื่ออย่างครับ
อัน
เวียงเวียงเนี่ยครับ
เวียงเวียงหนองลมครับ
เวียงหนองลมเนาะ หรือเวียงโยนกนครสมัยก่อนสมัยโบราณหลังจากเมืองนี่ถล่มแล้วก็เปิดเลยย้ายไปอยู่เชียงแสนเหมือนกันครับ
ครับครับเจ้าอยู่เชียงแสนครับ
มันก็ อ๋อหลังจากเวียงนี้ถล่มก็ย้ายไปเชียงแสน ลุงบอก บัวบัวกระด้งนะครับบัววิกตอเรีย ช่วงหน้าฝนนะครับจะใหญ่จะสวย
หน้าฝนหน้าหนาว
ครับหน้าฝนไปจนถึงหน้าหนาว แถวนี้ก็จะเป็น มีกาดกะครับมีกาดนัดกะ
เออทำแล้วมันมีครับ
อ๋อ
มีตลาดตลาดน้ำนี่ครับ
อ๋อ
แล้วมันโดนโควิดรอบสองมากก็เลย
อ๋อ
ยั่งกัน
โดนโควิด <laughs> โดนโควิดท่วนหน้าโควิดท่วนหน้า อ๋อครับ ขอบคุณครับลุงครับเดี๋ยว ผมขึ้นไปบน รอถวายพระครับถวายพระป่า เดี๋ยวไป <laughs> ได้ฟังประวัติคร่าวๆจากลุงแล้วก็ ผมก็พอทราบพอสังเขปนะครับแต่ก็ไม่ได้ละเอียด ครับ ก็อย่างที่ลุงบอกนะครับอืม น่ากลัว หลังจากเมืองโยนกนครถล่มนะครับ ก็เขาก็ อพยพไปอยู่เชียงแสนกันนะครับไปสร้างเมืองเชียงแสนนะครับ หลังจากเชียงแสนก็ สร้างเมืองเชียงรายนะครับ จากเชียงรายก็มาเชียงใหม่นะครับ โดยการไป ไปยึดรอบๆนะครับโดยพ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับ ตีนครลำพูนตีรอบๆเสร็จแล้วก็มา เชียงใหม่นะครับสร้างเวียงกุมกามแล้วก็มา เจอปัญหาน้ำท่วมอีกนะครับ เสร็จแล้วก็ มาสร้างเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบันนะครับที่เพื่อนๆนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่นะครับก็จะ เข้าไปในบริเวณเมืองเก่า เขตเกาะเมืองนะครับที่มีน้ำล้อมรอบนั่นแหละครับ คูคูเมืองสี่ด้าน ภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณ สมัยพ่อขุนรามคำแหงเอ้ยสมัยพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ ซึ่งมีพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็ พ่อขุนงามเมืองแห่งเมืองพะเยานะครับ มาร่วมหารือกันนะครับตามประวัติศาสตร์กล่าวว่าไว้อย่างนั้นนะครับ เลย กำเนิด เวียงพิงนะครับ นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ <laughs> ชื่อเต็มครับ เดี๋ยวไปหาน้ำ เขามีโรงทาน อ้าว
ตำส้มตำเองได้
โรงทานอ้าวอ๋อปรุงเองเลยเหรอ จะปรุงเองเลยใช่ไหม อ๋อครับ <laughs> อ่า อันนี้ก็ ปรุงเองเลยนะ
ใส่อะไรต่อดีคะ
เรายังนั่งตามสบายได้อยู่นะ เพราะว่า
นี่หมื่นหมื่นสองห้าร้อยเดี๋ยวที่หลัง
หลวงพ่อท่านมหา
ก็เดี๋ยวให้พี่พี่หลวงพี่ตุ้ยเขานับนั่นก่อนเพราะยอดกลางเรามีอยู่
ชัยนัน
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
ชัยนันโชติปัญโย
แต่ที่เหลือเปาะเปาะมาแล้วก็เดี๋ยวถึงพี่ยังไม่ได้โอนอีกหมื่นห้า
ชัยนันลำ นอง
นี่ก็ครบสองวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับอิ่มบุญเพื่อนๆทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ เดินทางกลับเชียงใหม่จากอำเภอแม่จันไปเชียงใหม่คงถึงค่ำๆครับ ว้า เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโอ้ท้าวเวสสุวรรณ